สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องแก้วมารูน
สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาเที่ยวชมสะพานทศมราชันนะครับ ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไป ขึ้นไปเที่ยวชมภาพบรรยากาศบนสะพาน ก่อนที่จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการ ไปชมภาพบรรยากาศของสะพานทศมราชันกันนะครับ
สะพานทศมราชัน ชื่อเดิม สะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า เป็นสะพานถนนประเภทสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ในกรุงเทพมหานคร ในเส้นทางของทางพิเศษสายพระรามสาม ดาวคะนองวงแหวนรอบนอก ตะวันตก ดูแลโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เป็นสะพานขึงเสาคู่แห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่คู่ขนานทางด้านท้ายน้ำของสะพานพระรามเก้า มีขนาด แปด ช่องจราจรความกว้างประมาณ สี่สิบสอง เมตร ถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นเพื่อใช้งานทดแทนสะพานพระรามเก้า ที่จะปิดปรับปรุงภายหลังเปิดทางพิเศษสายพระรามสามดาว คะนอง วงแหวนรอบนอกตะวันตกอย่างเต็มรูปแบบ และกระทรวงคมนาคมยังกำหนดให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดสะพานเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มเปิดการจราจรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะสามารถรองรับปริมาณรถยนต์ได้อย่างมากวันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน
Turn around Turn around No Turn around You understand? Again again Take two One two three Turn around เออต่อเลยมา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 มีอะไรไหมจับสะโพกจับสะโพกไม่มีอะไรจับสะโพกนะเปิดนะนะเปิด
กลับไปดูอะไร
เปิด อ่าพอได้พอได้อ่ามา วันนี้พี่มาโชว์ แล้วก็ต้องหา